อ่าอันนี้วัตถุดิบของ ของกลุ่มนี้อ่าการเตรียมความพร้อมของ วัสดุอุปกรณ์ตกแต่งถือว่าครบนะครับ มามาดูเมนู อ่ากล้วยบวชชีกันนะครับ กลุ่มนี้ทำได้เรียบร้อยนะครับ สวยงามมีถุงไม้ถุงมือ อ่าทำได้สวยดีมาก อ่ากลุ่มที่สองได้เตรียม ผักสำหรับทำเครื่องเคียงของ อ่าน้ำพริกนะครับ อ่าเรามาดูการเตรียม การทำ ของหวานนะครับกล้วยบวชชีวันนี้ ตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนของการ ใส่น้ำแข็งให้กล้วยเย็นเพื่อที่จะได้ไม่ร้อนในการจับนะครับ อตอนนี้เหลือเวลาแค่สามสิบนาทีนะครับแต่ละกลุ่มต้อง เร่งมือหน่อยนะครับ ทีมที่สามนะครับการเตรียมอุปกรณ์ของทีมที่สามเรามาดูว่ามีความพร้อมไหมนะครับ อ่ากลุ่มที่สามรู้สึกว่าจะมีการเตรียมเมนูพิเศษนะครับส้มตำด้วยนะครับ แล้วเรามาดูบริเวณเตากันนะครับว่ากลุ่มที่สามเนี่ยมีการเตรียมการได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมนะครับ อ่ากล้วยยังไม่ได้ต้มนะครับตอนนี้กำลังรอต้มอยู่ รีบต้มนะครับเหลือเวลาอีกสามสิบนาที ในการทำเมนูกล้วยบวชชีนะครับเรามาชมแต่ละกลุ่มกันเลยว่า เขามีกิจกรรมไปถึงไหนกันแล้วนะครับอ่ามาดูกลุ่มที่หนึ่งอ่ากลุ่มที่หนึ่งเดือดดีนะครับเยี่ยมมากนะครับ ดูแล้วไปแล้วน่าจะทันเวลานะครับอ่ามาดูกลุ่มที่สอง นะครับไหนครับ กลุ่มที่สองตอนนี้กำลังตั้งน้ำมันนะครับให้เพื่อให้มันเดือดนะครับอ่า ดูกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามกำลังยกหม้อขึ้นตั้งนะครับ อ่า อ่าตอนนี้เราครูกำลังให้คะแนนเกี่ยวกับการทำอาหารคาวเมนูน้ำพริกกลุ่มนี้ทำน้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกกะปิค่ะ
น้ำพริกกะปิมีเครื่องเคียงอะไรบ้างครับ
มี มีปลาทูมีไข่ทอดชะอมแล้วก็แล้วก็ไข่ต้มค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็มี เยอะแยะ
อ่าโอเคเรามาดูความพร้อมกลุ่มนี้ดีมากนะครับเตรียมความพร้อมดีมากนะครับ อ่าโอเคดีมากแล้วก็มีขันโตกสวยงามมากจัดมาจากบ้านเลยนะครับกลุ่มนี้พร้อมนะครับเรื่อง การเตรียม การจัดตกแต่งอ่ามาดูฝ่ายเตาหน่อยว่ากำลังทำอะไรอ่าโอเคปลาทูทอดสุกแล้วสามตัวเหลือกำลังทอดอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคกลุ่มนี้มีความสามัคคีดีมากเลยนะครับ กลุ่มนี้มีคะแนนเรื่อง อ่าความสะอาดก็ต้องมานะครับความสะอาดเพราะว่าคะแนนถูกบันทึกไว้ใน วิดีโออยู่แล้วนะครับ คะแนนจะอยู่ในวิดีโอนะครับ มากลุ่มที่สองกันนะครับกลุ่มนี้ อ่า กำลังจัดเครื่องเคียงอย่างสวยงาม กลุ่มนี้ทำน้ำพริกอะไรครับ อ่า อันนี้ก็น้ำพริกกะปิเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังแบ่งหน้าที่ในการจัดตกแต่งออกแบบ อ่า ผลอ่าออกแบบผักเพื่อที่จะเอามาเป็นเครื่องเคียงนะครับ เรารอชมกันว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของกลุ่มนี้นะครับ ว่ากำลังทำอะไร อ่า กลุ่มนี้เขากำลังเด็ดผักขานะครับ หรือชะอมนะครับกำลังจะทำไข่เจียว กินกับน้ำพริกกะปินะครับ อ่า ถือว่าช่วยกันดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ กลุ่มนี้นะครับ ต่อไปกลุ่มที่สามมาดูกลุ่มที่สามกันนะครับ กลุ่มที่สามนี่กำลังช่วยกันทำเมนูน้ำพริกกะปิเช่นเดียวกันนะครับเน้นเรื่องความสะอาดนะครับ ความสะอาดต้องมาก่อนนะครับดูเรื่องความสะอาดนะครับ คะแนนจะอยู่ในวิดีโอนะครับ ถ้าถ้าวิดีโอดูสะอาดสวยงามก็จะคะแนนเยอะนะครับกลุ่มนี้ทำเครื่องเคียงยางทำสวยๆอ่าฝั่งเบื้องหลังนี่ก็จะเป็นหุงข้าวใช่ไหมครับอ่าโอเคหุงข้าวอ่าดูการตกแต่งอ่าการตกแต่งจานนะครับ การตกแต่งสวยงามมากนะครับ มีการเตรียมการมาอย่างดีนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้ได้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรื่องของการเตรียมการนะครับ ทีมงานสมาชิกนะครับอ่ามาดูทีมที่สองก็กำลังขมักเขม้นนะครับ ในการเตรียมการนะครับอ่าก็ดูสวยงามนะครับอืมมาดูทีมที่สามกันนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะครับอ่ากำลังขมักเขม้นช่วยกันนะครับ มาดูตัวปลาทูตัวนี้น่ากินมากเลยนะครับ ตัวบอกเอฟเลย ดูคนกำลังทอดปลาทูนะครับ คนหน้าตาแบบนี้ก็ทอดปลาทูเป็นนะครับ เพราะว่าทำกินอยู่บ้านทุกวันใช่ไหมครับ เอาอีกยี่สิบห้านาทีเรามาดูกลุ่มนี้กันต่อนะครับ กลุ่มที่หนึ่งของเรา
สุดรอ
เกือบเกือบครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ การจัด มาดูกลุ่มที่สองกัน กลุ่มที่สองเหลือเวลาอีกยี่สิบห้านาทีนะ รีบจัดรีบจัดเร็ว กลุ่มที่สามกำลังจะทำส้มตำใช่ไหมอืมโอเค หน้าตาดูดูสวยงาม
จัดด้วยจัด
อ่าโอเค เรามาดูกลุ่มที่สี่กันครับ ว่าเขาทำถึงขั้นไหนแล้ว เขากำลังตัดออกเป็นตอนๆ
ไปกินเหมือนเหมือนมียังใหม่
อ่าสิบนาทีสุดท้าย เซตออกเลยมันเฮียน่ะ อ่าจัดดูให้สวยงาม เอาตักของหวานใส่ถ้วยเตรียมเตรียมตัวส่ง
ตัวหนา ไปไปเบิร์ดนี่แหละเบิร์ด ยังไม่เสร็จนะคะ
เออถ่ายเก็บไว้
โอ้ไปไหนโทรศัพท์มา ดีใจไปหมดเลย
พวกเรา ทำเมนูอะไรกับพวก
และกล้วยบวช
อ่าแนะนำแนะนำนี่คือ
นี่คือกล้วยบวช
อ่านี่
คือน้ำพริกกะปิ
และ และเครื่องเคียง อ่ามีการสลัก แตงกวาเป็นรูปอะไร รูปใบไม้อ่าดูน่ากินสวยงาม อ่าอันนี้ก็คือกลุ่มที่สอง อ่าพวกเราทำเมนูอะไร น้ำพริกกะปิใช่ไหม อ่าเรามาดูซูมดูกัน
จากสวนชวนมากินด้วยกัน
อ่าดูหน้าตาสวยงามส้มตำก็น่าอร่อยกล้วยบวชชีก็ไม่น่ากินนะ อ่าเดี๋ยวเรา
สวัสดีค่ะ
กลุ่มของพวกเรา
พวกเรา
ทำเมนู
ทำเมนูพริกกะปิ
และ
และกล้วยบวชชี
อ่านะมาดูหน้าตาของโอ้กลุ่มนี้ตกแต่งจานได้สวยมากเลยนะครับน่ากินมาก อาหารก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม อ่าก็มีกล้วยบวชชีกับน้ำพริกกะปินะครับน่ากิน เดี๋ยวครูจะขอชิมดูนะ
ด้วยที่ทำอยู่แล้วครับส่วนผสมคือ น้ำตาล น้ำตาลกะทิ ใบเตย กล้วย และฝักเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำครับแล้วก็นำมา ใส่หม้อแล้วก็ ใส่กะทิคนคนคนก่อน แล้วก็ตักใส่ถ้วยครับพร้อมรับประทาน